สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆทั้งเฟซครับ น้องๆผมก็ ช่วงนี้ก็ หาเงินลำบาก แย่อยู่ครับช่วงโควิดครับช่วงนี้ครับโควิดรอบสองมาใหม่ครับช่วงนี้ อ้ายจะจังไดครับ ดียังเห็นงานโรงงานอยู่ <laughs> ตอนนี้แย่ครับ อันนี้ถนนพระราม2ครับเนี่ย ไป10 กว่าโลอะ สมุทรสาครครับตอนนี้ครับ แถวบาง ถนนพระราม2นี่คือว่าบ่มี คนติดเชื้อครับ แต่ว่าเบิ่งข่าวมา1,000 คนเลยครับ ตอนนี้ครับสมุทรสาครครับ โอ้เป็นตาย้านเนาะครับเนาะ ระวังตัวนะครับ เด้อระวัง โอ้แย่แย่แย่ เบิ่งเบิ่ง คนนอนหลับกันนี่ โอ้
ไม่ว่าจะมอไหนก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้รับความสุขอย่างเต็มที่แน่นอนครับผมขอให้ทุกคนมีความสุข
โอ้นั่งก่อน
ทุกคนมอบให้นะครับผม
อ๋อ
เยอรมนีฟุตบอล AFC โพคาวฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ภาค2 เวลา 02:45 น.